พี่น้องครับมื้อนี้ภารกิจของเราเดี๋ยวเราจะไปเอาชุด เราจะมีไลฟ์วันที่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับ ระบบเวทีมาพี่น้องครับเลย เดี๋ยวเวทีเราจะปรับไม่หมดเลย จะขยายให้ใหญ่ จะขยายให้ใหญ่จอ แอล อี ดี นี่ติดหมดเลยพี่น้องครับวันที่สิบเจ็ดนะครับอย่าลืมเรามีไลฟ์นะครับมืออื่นกับศิลปินทีมงานศิลปินทีมงานนักดนตรีก็จะเข้ามาซ้อมแล้วก็คือแบบเพจแบบยิ่งใหญ่ที่พี่น้องเปิดตัวอย่างเป็นทางการสร้างระเบิดทึ่งศิลป์ฤดูกาลปีที่สี่นะครับศิลปินซิมี่ผู้ใดแน่ยังไม่ได้เปิดตัวอีกหนึ่งท่านนะครับ
เป็นคอนเสิร์ตเปิดตัว
รอเซอร์ไพรส์รอเบิงเซอร์ไพรส์นะครับผู้ใดอยากให้กำลังใจสามารถทักไปที่เพจซานเล่าออนไลน์ได้เลยนะครับทักไปที่เพจซานเล่าออนไลน์ไปให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับสนับสนุน
ลางคนบ้านได้ทราบข่าวตอนนี้
แม่นผู้เราคนมาทราบข่าวเออ
รอกำลังใจพี่น้องอยู่
รอกำลังใจเดี๋ยวมือแรงมือแรงคัน มือแรงก็สิติดอันนี้จะก้อนแล้วก็สิร้องเพลงกองแกงพาพี่น้องร้องเพลง ประชาสัมพันธ์ลังคนบ่ทันได้ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดไลฟ์วันที่สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ด
แม่
อีก
แม่น
สองวันแค่นั้น
แม่นอีกสองมื้อดิมื้อนี้สิบห้ามื้อสิบหก สิบหกเดี๋ยวก็ซ้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอาผ้าเอาแพรเอาเตรียมความพร้อมให้ทีมงานศิลปิน
เอาคือว่าศิลปินศิษย์เก่า
ศิษย์เก่า เออผู้อยู่ผู้สิอยู่ผู้สิไปผู้สิอยู่ก็คือพอกันวันที่สิบเจ็ดนะครับเจอกันศิลปิน
ศิษย์เก่า
เออแล้วก็ศิษย์เก่าเออขึ้นสู่เหย้าน้ำ
คืนสู่เหย้า
อวบข้ามบานดิวพรประภาปูเปมลิกาอาโน เมวิกา ก็จะมาโฮมกันถือว่าเป็นศิษย์เก่ามาต้อนรับต้อนรับศิลปินใหม่ต้อนรับศิษย์ใหม่ นะครับ เบิ่งกันฮักแพงกันพี่น้องครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตก่อนเด้อนะครับขออนุญาตก่อนจะเดินทางไปในเมืองจะไปหาครูบาอาจารย์ไปเอาชุดน้ำหอดครูบาอาจารย์ผู้เด้บ่ได้เป็นธรรมดาเด้วันที่สิบเจ็ดเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่แบบ ไล่แบบจัดเต็มให้พี่น้องเลยบันทอ
โอ้งานฉากเอาให้เบิ่งจักหน่อยแน่
อันนี้งานฉากจะเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆอัน ขั้นตอนของการติดผ้ากับเพชรแล้วติดผ้ากับเพชรเสร็จแล้วก็จะเขียนลายเขียนลายเสร็จแล้วห้องก็สิติดกระจกอยู่ที่พี่น้องบ่เป็นธรรมดาเด้ติดกระจกอีก เหลี่ยมยาบยาบ
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วงานฉากเหรอ
ตอนนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่พร้อมสมบูรณ์แบบ
ติดกระจกน้องเหลือติดกระจก
นะครับ แล้วติดกระจกเหลือเขียนเขียนลาย อันนี้กำลังอันทะลุอยู่ กำลังทะลุ
ขอกำลังใจจากพี่น้องทักไปในเพจซันแล้วออนไลน์เราเรา
ผู้ลังคนบ่หูอีหลีเด้พี่น้องว่าเฮาสิเฮ็ดไลฟ์วันที่สิบเจ็ดกะขอกำลังใจพี่น้องผู้ใดอยากสนับสนุนก็ทักไปที่เพจซานแล้วออนไลน์ได้เลย
แมน ตอนนี้ยังบ่มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนยังรับสมัครอยู่
นะครับบ่มีบ่ทันได้มีเลยพี่น้องอยากแจกบัตรเออสิบบัตรยี่สิบบัตรคือเก่าเฮาเฮ็ดคือเก่าเฮาที่เฮาเคยเฮ็ดมาพี่น้องครับ
บัดนี้ผู้ลังคนว่าอยากช่วยเรื่องน้ำดื่มเรื่องอาหารอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นไลฟ์ไลฟ์ใหญ่เนาะ
support มาได้เลย นะครับ support นะครับเป็นเป็นไลฟ์ใหญ่ศิลปินเฮามาหมดทุกคนเลยระบบแสงสีเสียงที่เฮาสิใส่ในฤดูกาลปีที่สี่ก็คือทั้งหมดเลยเป็นของเราหมดเลย
ศิลปิน แสงสีเสียง ดนตรี แดนเซอร์
นะครับแมนนะครับเอา
หลายคนอยู่ยังยังรอกำลังใจพี่น้องสามารถแจ้งความประสงค์มาได้เนาะผู้ใด
รอกำลังใจ ครับ
มีความต้องการที่อยาก support นะครับเอา
โอเคครับ ไปขออนุญาตพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ